วันนี้เสนอเมนูแกงไก่ใส่ฟักทองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ Nat ก็จะตั้งหม้อเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ แล้ว Nat ก็จะใส่พริกแกงลงไปกับกะปิลงไปนะคะ Nat ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ Nat ก็จะเคี่ยวไก่ให้สุกอยู่ประมาณ 50% แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ ต่อด้วยหัวกะทิค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ผงนัวลงไป น้ำปลาค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ Nat ก็จะปิดฝาหม้อไว้นะคะ สุกสักพักหนึ่ง Nat ก็จะเอาพริกแดงหวานลงไปค่ะ วันนี้นะคะ Nat ก็จะกินกับขนมจีนค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไป น่ากินมากเลยนะคะทุกคน เมนูนี้เป็นเมนูที่ถูกใจ Nat มากที่สุดเลยค่ะ คำแรกนะคะ ทุกคนคะ อร่อยมากมายเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย